เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉัน ทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อน สู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ภัย เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิมพลี ว่างว่าง กลางทะเลแสนเปลี่ยวมัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พร้อมแทรกสอดสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอ ดไป หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบ ร้องไห้ หลัง เว ที
ขอบ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับหมายเลข7นะครับคุณพิชญาภัควัฒนาจิรวัฒน์นะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในแบบฉบับของผู้หญิงนะฮะ
ใช่ค่ะฟังดูแล้ว
ร้องยากไหมลูก
โอ้โห
ยากค่ะ
อยาก
นะเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด
อยู่จังหวัดนนท์ค่ะ
จังหวัดนนทบุรีเดินทางมาไกลด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับหมายเลข7นะครับน้องพิชญาภัคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะรางวัลชนะเลิศ
แต่งตัวสวยด้วย
เงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศ ประจำปีนี้ได้แก่ ผู้ที่ขับร้องเพลง คนกล่อมโลกค่ะ นางสาวพิชญาภัควัฒนะ วิวัฒน์นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคนกล่อมโลกน้องพิชญาภัคค่ะกับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านพิริยะฉันทดิโรกค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลเลยนะคะ